สวัสดีครับ มาดู บรรยากาศของ ริมน้ำ ที่เป็นลำห้วย นะครับ ตรงนี้เวลาหน้าฝนมาน้ำจะแรงมาก เลยใช้วิธีการ ปลูกพืชที่ป้องกันการกัดเซาะริมตลิ่ง ก็เลยเอาปาล์ม แล้วก็ ต้นไผ่ อย่างตรงนี้ มีไผ่สร้างไผ่ แล้วก็ ไผ่ตรงลืมแล้งหรือไผ่กิมซุงอยู่ติดกันเลยนะครับ ดูซิว่าต่อไปตัวไหนจะ เจริญหรืองอกงามดีกว่ากัน ถ้าไม่มีพืชพวกนี้ อย่างเช่น กอไผ่ ต้นไม้ที่อยู่ข้างๆนะครับ ต้นอยู่ที่ข้างๆ ตอนแรกก็จะมี3ต้น โค่นล้มไปแล้วต้นหนึ่ง เพราะน้ำกัดเซาะ อีกต้นหนึ่งก็ตาย เหลือต้นประดู่ที่อยู่ด้านใน นี่คือไผ่ไร่ ประโยชน์ของพืชพวกนี้ ก็คือ เป็นการป้องกันการกัดเซาะริมตลิ่ง สำคัญมากนะครับ ตรงไหนน้ำแรง ก็ปลูกไผ่ไว้ นอกจากไผ่แล้ว ก็ต้องมีพวกปาล์ม พวก หญ้าแฝก